สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูเกี่ยวกับ NVDR นะครับ ซึ่งนักลงทุนต่างชาติเข้ามาเมื่อวานนี้นะเมื่อวันนี้นะครับ วันนี้ล่าสุดนะครับ ก็คือเวลา คือเขาสรุปออกมาได้ว่าวันนี้ สิบเก้านาฬิกานักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ามา ที่ หุ้นไทยนั้นมีอะไร โดยที่ดาวโจนส์เมื่อวานนั้นก็บวกไป สองร้อย จุดกว่าจุดครับ แต่ประเด็นก็คือว่า SET วันนี้ลงไปแรงมากนะครับ ลงไปที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด เอ้ย สามสิบสี่จุดสี่ห้า จุดนะครับ ลงไป หนึ่งพันหกร้อยสิบจุดหกหนึ่ง จุดนะครับ ถือว่าแดงอย่างสุดๆทีเดียวนะครับ โดยดูที่ ของภูมิภาคทั่วไปก็แดงกันสุดๆเลยนะครับยกเว้นเวียดนามจะบวกไป สี่สิบ จุดนะครับ แล้วก็ไปดูที่น้ำมัน ค่าน้ำมันก็ยังคงแดงนะครับอ่าตอนนี้ก็เราก็ถือว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึง แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะก็ถือว่าขึ้นไปสูงนะครับ แต่ปัจจุบันก็คือต่ำกว่า เจ็ดสิบ ต่ำกว่า แปดสิบ ลงมานะครับ ก็มี ดับเบิลยู ที ไอ ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าลงมานะครับ เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปที่ค่า Gold Spot นะครับ Gold Spot ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ตัวนี้ก็เราก็ต้องยึดที่ตรง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ก็ถือว่าน่าจะลงมาต่ำสุดนะครับ แล้วก็เป็นแนวโน้มที่บอกว่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปอย่างสูงนะครับ ถ้าเกิดเราดูค่าของทองคำนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะไปดูที่ NVDR ของวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ NVDR ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็น BCH นะครับเข้ามานะครับ ก็วันนี้อย่าลืมนะครับว่า SET ลงไป สามสิบ กว่าจุดนะครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นผลส่งให้ราคาหุ้นหลายตัวนั้นมีการดีดตัวลงไปนะครับ มีการ sideway down ลงมานะครับ แต่ประเด็นคือ BCH นะครับก็ยังคงดีดตัวสูงขึ้นไปนะครับ ที่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาให้ความสนใจใน BCH เยอะจริงๆนะครับ ราคาก็เลยบวกขึ้นมานะครับถึง ยี่สิบจุดศูนย์เก้า จุดนะครับครับก็ไปดูที่ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว EA นะครับวันนี้ก็เป็นไปตามตามคาดหมายนะครับ เพราะว่า EA ก็มีการย่อตัวลงไปนะครับ แม้ว่าจะมีการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศนั้นมีการทยอยซื้อเข้ามานะครับเนื่องจากว่าตัว EA นี้มีความสำคัญนะครับทำให้เป็นชิ้นส่วนเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ อี วี นะครับก็น่าสนใจนะครับก็เลยทำให้ราคานั้นย่อตัวลงไป ในขณะที่ราคาย่อตัวลงไปก็นักลงทุนต่างประเทศก็ฉวยโอกาสในการเข้ามาทยอยสะสม ราคาก็ลงไปที่ เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์นะดูตัวถัดไปตัว CHG CHG วันนี้นะครับก็มีนักลงทุนต่างประเทศนั้นก็ทยอยเข้าไปนะครับก็ถือว่าเข้าไปรุนแรงทีเดียว ราคานั้นก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับจาก สาม สามจุดเจ็ด กว่านะครับ สามจุดเจ็ดหก กว่าจุดเจ็ดแปด สามจุดเจ็ดหกเก้า ประมาณนี้ขึ้นไปเป็น สามจุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ราคาก็ปิดอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ก็ถือว่าขึ้นไปแรงดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็น่าจะมาจาก story หลายๆอย่างนะครับเช่นมีการปฏิบัติงาน สาม ไตรมาสที่ผ่านมาหรือ เก้า เดือนที่ผ่านมาทำให้มีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับจุดต่างๆนะครับเพราะว่าเป็น CHG ก็คือเป็นเกี่ยวกับการลงทุนนะครับก็เป็นเป็น holding company ถัดมาครับเราก็ไปดูที่ ซี เอช อาร์ CRC นะครับ CRC วันนี้ก็มีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นก็ค่อยๆทยอยเข้ามารับนะครับหลังจากที่ในวันอื่นๆนั้นก็มีการทยอยเข้ามาซื้อกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเนื่องจากว่ามีการลงราคานั้นลงรุนแรงจริงๆนะครับจากราคา สามสิบห้า บาทพุ่งทะลุลงมานะครับอันนี้คือคือการพุ่งทะลุลงนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับปิดที่ สามสิบสี่ บาทก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอาจจะดูแนวโน้มระยะไกลก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราอยู่ระยะไกลก็ต้องดูที่ linear regression นะครับว่าเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างไรนะครับอันนี้ linear regression ประมาณ สองร้อย นะครับก็ลงเข้ามาจะจะเห็นว่าเขาลงมาอยู่ที่ด้านล่างของกรอบนะครับก็เป็นแนวด้านล่างของกรอบนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเหมือนกับช่วงนี้คือเป็นช่วงของวิกฤตในโอกาสโอกาสในวิกฤตหมายความว่าอยู่ๆราคาของตลาด SET ก็ราคามีการร่วงลงมานะครับจากเหตุผลเพียงแค่แค่ว่ามีการแพร่ระบาดของโควิดในสหภาพยุโรปแล้วก็ทางในหลายๆประเทศนะครับมีการก่อตัวมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้เศรษฐกิจนั้นชะงักนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าอันนี้แค่เพียงวันเดียวนะครับก็จะมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายลงไปนั้นก็มามันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูที่ WHA นะครับก็ดูตัวอย่างของ WHA นะครับซึ่งตัว WHA ก็เป็นเป็นโลจิสติกนะครับแล้วก็เป็นโกดังสินค้าให้เช่าอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับมีพื้นที่มากมายที่ซื้อไว้เมื่อประมาณข่าวที่ออกมาในปีก่อนๆนะครับว่าเขาซื้อไว้เยอะนะครับมีอาลีบาบาอะไรพวกเข้ามาลงทุนอะไรพวกนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้ราคาก็มีการย่อตัวลงไปครับสำหรับตัว WHA อันนี้แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ายังคงมีความเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพของ WHA นะครับว่าจะมีศักยภาพที่ในการลงทุนหรือการกว้านซื้อที่เพื่อเป็นโกดังหรือเป็นต่างๆให้กับหลายบริษัทนะครับที่มาลงทุนร่วมด้วยกันนะครับฉะนั้นราคาก็เลยตกลงมาอีกเช่นเดียวกันนะครับจากราคาเดิมนั้นอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ หรือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด กว่าๆนะครับก็ร่วงลงมาที่ สามจุดสี่สี่ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นโอกาสที่ดีนะครับราคาก็คือว่าเขามีการย่อตัวลงมานะครับก็ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ดีเราก็ต้องถือเงินสดแล้วก็มีการช้อนหุ้นประมาณนี้ไว้เพื่อสร้างกำไรในอนาคตนะครับประเด็นก็คือว่าเขาลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงหนาขนาดนี้ก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมีการลงต่ออีกนิดหน่อยนะครับจนกว่าว่าจะมีการเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวหรือว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของแท่งเทียนที่การมีการก่อตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามผลการดำเนินงานของ WHA ต่อไปส่วน บี ซี อี นะครับ บี ซี บี อี ซี นะครับ บี อี ซี วันนี้ก็มีการย่อตัวลงไปนะครับเพราะว่าในขณะที่นักทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะครับเป็นการลงทุน ที่เข้ามาอย่างด้วยกันนะครับในขณะที่ในตัวอื่นๆนั้นก็มีการถอยออกนะครับแต่ประเด็นคือเขามีวอลุ่มที่มีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาสะสมแล้วก็ทยอยซื้อสะสมสำหรับ บี อี ซี อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะหลอกลวงนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อได้เยอะแยะนะครับอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับประเด็นก็คือเขาไม่ได้หลอกลวงนะครับประเด็นก็คือว่าเขาคงมีการเก็งกำไรกันอย่างมโหฬารนะครับว่าจะมีกำไรจากการลงทุน บี อี ซี อย่างไรนะครับถัดมานะก็เป็น Advance นะครับตัวนี้ก็มีการย่อตัวตามสภาวะของ SET นะครับก็ลงไปประมาณหลายจุดทีเดียวนะครับจาก สองร้อยแปด ลงไปเป็น สองร้อยห้า นะครับแล้วก็ลงเป็นแท่งเทียนสีสีแดงทึบขนาดนี้ก็ส่งผลให้ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องมีการไหล sideway ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่านักลงทุนชาวต่างประเทศจะให้ความสนใจใน เอ เอส หรือ Advance นะครับก็มีการลงทุนต่อเนื่องมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับจะเห็นว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นซื้อสีเขียวกันมาด้วยกันอย่างยาวนานนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นให้ความสนใจนะครับใน Advance ถัดมานะครับ เค ที บี นะครับ เค ที บี ก็ยังคง sideway นะครับยังคงอยู่ในกรอบเดิมแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงมีแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็มีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาสองวันติดเช่นเดียวกันแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงรับไม่อยู่หรือว่ารับแรงต้านในการที่จะปล่อยให้ราคานั้น sideway down ลงมานะครับแม้ว่ากรอบตัวใหญ่จะเป็น sideway up sideway down ไอ sideway up ขึ้นไปนะครับก็ดูจากมีแท่งเทียนสีเขียวกับสีแดงนั้นมันขึ้นนะครับก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับแน่นอนว่าตัวนี้ต้องมีกรอบนะครับก็คือว่าเมื่อคุณลงมาถึงกรอบด้านล่างนะครับถ้าเกิดชนกรอบด้านล่างก็จะมีการ rebound ขึ้นไปอันนี้เราก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ไปสบายทำกำไรไปนะครับเช่นเดียวกับ บี อี บี เอ เอ็ม บี เอ เอ็ม นะครับบริษัท บี เอ เอ็ม นะครับก็มีแนวโน้มนะครับการประกอบการก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ดูจากลักษณะที่ผ่านมานะครับในที่จะผ่านมาก็เป็นแนว sideway up ขึ้นไปนะครับแต่ประเด็นคือล่าสุดก็ในสองวันที่ผ่านมานะก็มีการ sideway down ลงมานะครับราคาก็จะกลับลงมาที่เดิมนะครับประมาณอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบจุดสี่สอง หรือว่า ยี่สิบจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็แม้ว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้าไปรับจะเห็นว่าจากหลายๆตัวที่เราดูมันผ่านมานะครับในขณะที่หุ้นทุกตัวนั้นย่อตัวลงมาแต่ประเด็นคือมีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้าทยอยซื้อนะครับและและสิ่งที่เราต้องคิดอีกอย่างหนึ่งคือว่าในตลาดของประเทศเราทุกๆวันจะมีการขายของนักลงทุนชาวต่างประเทศไปจำนวนนู้นจำนวนนี้นะครับขายตลอดเวลาไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่านักลงทุนชาวต่างชาตินั้นเข้ามาซื้อหุ้นไทยไว้ตั้งแต่กี่บาทเพราะฉะนั้นเมื่อมีแต่แนวขายออกไปนะครับมันก็นั้นเป็นโอกาสของชาวไทยนะครับที่จะมาวิเคราะห์นะครับถึงจุดคุ้มทุนจุดต้นต้นทุนของชาวต่างประเทศนะครับว่าเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเขาขายกันเยอะจังเลยและน่าสนใจนะครับก็ฝากนะทิ้งไว้ถ้านักลงทุนทั้งหลายได้ พินิจพิเคราะห์ดูนะครับว่านักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาและเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่และเข้ามาหุ้นตัวไหนมากที่สุดและทำไมจึงต้องแต่ละวันนั้นขายเททิ้งขายเทสาดขายเทเสียในหุ้นของไทยประมาณ สาม สี่ หกพันล้านประมาณนี้ออกไปนะครับซึ่งแต่ละวันก็พากันขายทุกวันตั้งแต่ปีใหม่มาหรือว่าก่อนปีหน้านั้นก็เป็นไปตามเป็นไปตามนี้นะครับหมายว่าทำไมขายยังไม่หมดสักทีนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะแอบหลังจากที่ขายไปก็มีการแอบเข้ามาซื้อตรงนู้นตรงนี้ไว้ซึ่งมันก็ไม่น่าจะถูกต้องตามที่เราเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขามี รับสรุปการขายในแต่ละวันว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นขายไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทประเด็นก็คือว่านักลงทุนชาวต่างประเทศเอาเงินจากไหนมาซื้อในธุรกิจสินทรัพย์ในประเทศไทยก่อนที่จะพากันขายไปมากถึง หกพัน ล้านต่อวันนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี้ก็ฝากให้ท่านนักลงทุนพิจารณานิดหนึ่งนะครับว่าทำไมเขาขายทุกวันเขามีเงินซื้อมาซื้อมาสะสมตั้งเป็นระดับแสนแสนล้านเลยเหรอที่ในหุ้นทุกตัวที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าราคาของหุ้นไทยไม่พุ่งขึ้นไปก็คงจะไม่สร้างผลกำไรให้กับนักลงทุนชาวต่างประเทศที่เข้ามาทยอยสะสมกันมากมายแล้วก็พากันเทขายออกไปนะครับในระดับวันละ ห้า หกพันล้านนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับเพราะว่ามันมีการคือคุณต้องมีการเก็งกำไรตั้งแต่ระยะเริ่มต้นว่าต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ที่จะเข้ามาแล้วก่อนที่จะขายทิ้งไปเท่านู้นเท่านี้ซึ่งถ้ารายงานโดยตามตรงเราก็เราก็พยายามทำความเข้าใจนะครับว่าตัวเลขที่บอกบอกมานี่เราเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรสำหรับข้อคิดในวันนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับให้กับท่านนักลงทุนทั้งหลายได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ไขเสาะหาการตอบปัญหาที่ถูกต้องนะครับในแต่ละวันนะครับว่าเอ๊ะนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาซื้อเราตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็สะสมกันทยอยกันตั้งเมื่อไหร่ทำไมเราไม่รู้เลยแล้วทำไมในแต่ละวันตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาก็มีการเทขาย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 กันตลอดเวลาเขาก็ยังขายไม่หมดเลยเหรอนะครับเพราะฉะนั้นทำไมนักลงทุนชาวต่างประเทศทำไมถึงซื้อหุ้นไทยหรือลงทุนในหุ้นไทยเยอะแยะมากมายขนาดนั้นขณะที่เขาขายวันละ สามพัน หกพัน ล้านก็ยังไม่สะเทือนหมายความว่าเขาก็ยังไม่สะเทือนก็ยังคงมีการขายตลอดต่อเนื่องอะไรพวกนี้ก็น่าเป็นหน้าที่น่าเข้าใจได้ยากยิ่งนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้ท่านนักลงทุนพินิจวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าเขาซื้อหุ้นไทยไว้เยอะขนาดไหนเขาถึงสามารถขายได้ทุกวันได้ขายออกประมาณลบพันหกพันหกร้อยตั้งแต่พันหกร้อยเจ็ดร้อยลงไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอกอ้อมแรงใจของทุกคนนะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับยังไงวันนี้ก็พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ